สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเขียน JavaScript กันนะครับ โดยจะมาเรียนเรื่องตัวแปรนะครับ การประกาศตัวแปรประเภท var let และก็ const นะครับ เริ่มแรกเราก็สร้างหน้า html ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานทุกคนที่ผ่านการเรียน html มาแล้วนะครับ ก็สร้างหน้า html ขึ้นมา ก็มี html มี head มี body คร่าวๆประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะเพิ่มแท็กชื่อว่า script นะครับ เป็นแท็กสำหรับเขียน JavaScript นะครับเข้ามา ก็เปิดแท็กแล้วก็เปิดแท็กแบบเต็มเลยนะครับ เปิดปิดแท็กแล้วก็การประกาศตัวแปรแบบแรกจะเป็น var นะครับ การใช้แบบ var var ก็เป็นแบบดั้งเดิมนะครับ ตั้งแต่มี JavaScript มาจะใช้ var เป็นหลัก สมมติตัวแปรเราจะชื่อว่าจำนวนเงินนะครับจำนวน amount นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง console log นะครับในการแสดงผลออกมานะครับ แสดงผล amount ออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดอาจารย์จะลองเปิด block scope ขึ้นมาใหม่นะครับ ของตัวโปรแกรมนะครับ ของตัว JavaScript เราจะทดลองใช้ประกาศตัวแปรเดิมนะครับ เปิด block scope ผ่านตัวปีกานะครับ ครอบไว้ เพื่อทดสอบการใช้ var ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็จะ console log เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ใส่ console log ผิดนะครับ เดี๋ยวต้องปรับใหม่นะครับ เมื่อกี้ไปใส่เป็นเลข 99 นะครับ จริงๆต้องเรียกใช้ตัวแปรนะครับ ใช้ตัวแปร amount นะครับ แล้วเราก็ลอง console log ดูนะครับ โดยคลิกขวาในตัวเบราว์เซอร์แล้วก็ดูในแท็บ console นะครับ ผลก็จะได้ดังภาพนะครับ ก็คือผลลัพธ์ก็คือออกเลข 100 ตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ 99 นะครับ ในคนบล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามา console log อีกตัวหนึ่งแล้วลองทายกันนะครับว่าตัว amount ตัวล่าสุดนี่จะได้ค่าเป็นอะไรนะครับ โอเคครับ จากที่ดูผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นค่าใหม่นะครับ ก็คือเลข 99 นะครับ ก็คือตัว var ตัวนี้จะถูกแปลงเปลี่ยนข้อมูลจาก scope นะครับเมื่อมีการเข้าไป scope ตัว var ก็จะถูกเปลี่ยนใหม่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบ let กันนะครับ การประกาศโดยใช้ let นะครับ ก็จะเปลี่ยนคำว่า var ทุกตัวนะครับใน source code นะครับ เปลี่ยนให้กลายเป็น let ทั้งที่อยู่ภายนอก scope แล้วก็ภายในนะครับที่ตัวแปร amount นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหลังจากเปลี่ยนเสร็จเราจะมาลองดูนะครับว่า let นี่ตัวแปรประเภทนี้การประกาศแบบนี้ มันจะเกิดมีผลอะไรต่อค่าของแต่ละ scope นะครับ ที่อยู่บนตัวเว็บไซต์เรานะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็น 100 นะครับ เป็น 100 สังเกตว่าประเภทที่เป็นการประกาศแบบ let ตัวแปรจะไม่ถูกเปลี่ยนค่านะครับ เหมือนถูกแยกอยู่ใน scope ก็จะเป็น 99 แต่เมื่อแสดงผล console log ตัวข้างนอกนะครับ มันจะใช้ตัวแปรจากค่าข้างบนนะครับ จาก scope บนตัวนี้ก็เห็นทุกคนน่าจะเห็นข้อแตกต่างนะครับของ let กับ var แล้วนะครับ เรื่องที่ 3 ครับเรื่อง const เรื่องการประกาศแบบ const นะครับ const จะเป็นค่าคงที่นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเขียนหลายภาษามานะครับ ก็จะเป็นประเภทแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ จากหลายๆตัว ไม่ว่าจะเคยเขียน Java มา เคยเขียนภาษา C มา จากตัวอย่างเราก็จะเปลี่ยนทุกอย่างเป็น const เหมือนเดิมนะครับ แล้วเรามาลองรันดูกัน ซึ่งก็จะมี const ที่อยู่นอก scope แล้วก็ scope ย่อยที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ console log ออกมา จากผล console log ออกมานะครับ ลองกด refresh แล้วก็ดูผลข้อมูลดูนะครับ เห็นว่าข้อมูลเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อมูลก็คือ ออกมาแยกกันนะครับ ข้อมูลที่ออกมาในส่วนที่ค่า const นะครับ ก็ข้อมูลออกตามปกตินะครับ ลองเปลี่ยนค่าดูนะครับ คราวนี้เราจะมาลองเปลี่ยนค่าจาก 100 เป็นค่าอื่นดูครับ เอาเป็นค่าอะไรดี ลองเปลี่ยนค่าดูนะครับ ลองรันดูนะครับ โอเค เกิดอะไรขึ้นครับ เจอ error นะครับ เจอ error ขึ้นมา เพราะว่า const จะเป็นค่าคงที่เราจะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ จากตัวอย่างคือเราเป็น100เราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าใครลองไปเปลี่ยนค่าใน scope ก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันนะครับ แต่เกิดเราเปลี่ยนคืนแบบ let นะครับ คราวนี้เราใช้กลับมาเป็นแบบ let เปลี่ยน let ทั้งหมดนะครับ ก็จะกลับมาได้ค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราเปลี่ยนเป็น 200 ตัวที่ scope ด้านบนนะครับ ค่าก็จะเป็น 200 ส่วนข้างล่างใน scope ย่อยที่เป็น scope ข้างในก็จะเป็นยอดค่าเดิมนะครับ ส่วน scope console log ตัวที่ 3 ก็จะออกเป็น 200 เหมือนเดิม เพราะถูกเปลี่ยนค่าไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือแบบ let เคยเปลี่ยนได้ var ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ลองเปลี่ยนอาจจะลองเปลี่ยนไปเป็น var ดูก็ได้ var ก็เปลี่ยนค่าได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลอง ล้าง source code ก่อนนะครับ แล้วเริ่มต้นเก็บ ตัวอย่างค่าคงที่ครับ ว่าเราจะเก็บข้อมูลประมาณไหนนะครับ อย่าง ตัวแรกนะครับ เราก็จะเก็บ ค่าที่เป็นตัวอย่าง ค่าพายนะครับ ลองเก็บค่าพายลงไปนะครับ ตัวอย่างที่ 2 เราจะเก็บตัว Server Port นะครับ สมมุติว่าเราเก็บตัวพอร์ตของการทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ สมมุติเราเก็บเป็นพอร์ต 3,000 ปกติการตั้งค่าคงที่ก็อยู่ที่เรานะครับ แต่ส่วนตัวผมเองก็จะเป็นตัว ใหญ่นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นค่าคงที่ที่เป็นสีนะครับ สมมติว่าเราเก็บค่าคงที่ constant ที่เป็นเก็บค่าสี นะครับ ก็ จากตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างเราก็จะมี ค่าคงที่อยู่ 3 ตัวนะครับ ประกอบด้วย pi server port แล้วก็ color นะครับ หลังจากนี้เราจะทำการคอนโซลออกมานะครับ โดยใช้คำสั่ง console log นะครับ ก็คอนโซลตัว pi ตัว server port นะครับออกมา แล้วก็ตัว color ออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูผลการรันกันนะครับ ก็ผลการรันในคอนโซลนะครับ ก็ออกมาเป็น 3 ค่า ดังหน้าจอที่เห็นนะครับ ก็ประกอบด้วยค่า 3.14159 นะครับ ค่าของพายตัวอย่างนะครับ เป็นตัวกรณีศึกษานะครับ ค่า server port เป็นค่าของพอร์ต 3,000 นะครับ ที่แสดงออกมา และก็ค่าของสีเป็นสีแดงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่การติดตามนะครับ ลองทบทวนดูนะครับ หวังว่าคงได้พื้นฐานนะครับในการเขียน var let และก็ const นะครับ